ผู้ประกอบการสินค้าในบ้านเรานะคะ มีทั้งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ แน่นอนว่าสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จเขาต้องมีมีวิธีการของเขาที่ถูกต้องแล้ว เดินทางมาถูกทางแล้วเขาถึงได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ธุรกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรทำการตลาดถูกต้องหรือไม่ เราไปพูดคุยกับกูรูประจำรายการของเราค่ะ อาจารย์วิทยาจารุพงษ์โสภณค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ความล้มเหลวทางด้านการทำการตลาดของผู้ประกอบการธุรกิจ
ครับ ครับ
มันมันมีอะไรบ้างคะอาจารย์คะที่เกิดขึ้นในบ้านเราตอนนี้
อืม ความจริงธุรกิจที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยนะครับทุกๆร้อยบริษัทเนี่ยนะครับเวลาตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเจ๊งภายใน
อืม
สาม ปีเนี่ยครึ่งหนึ่งนะ
อืมค่ะ
นะครับ ไอ้ที่เจ๊งๆกันครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อเป็นความล้มเหลวถ้าเราจำแนกเป็นความล้มเหลวทางด้านการตลาดเลยเนี่ยนะครับก็จะมีหัวข้อหลักๆอยู่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ด เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องที่หนึ่งเลยนะครับเรามาดูว่าแนวคิดกระบวนการในการออกสินค้าผลิตภัณฑ์ของเขาการบริการของเขาเนี่ยคิดไม่เหมือนลูกค้าคิดนะครับ
อืมค่ะ อืม
ศัพท์นี้เราเรียกว่า inside out เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานเป็นตัวตั้ง
อืม
ฉันชอบอย่างเนี้ยฉันก็ทำอย่างเนี้ย
ค่ะ อ่า คิดว่าลูกค้าจะชอบเหมือนฉัน
ถูกต้องบังเอิญว่ารสนิยมของเราไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ
อืม ค่ะ
ไอสิ่งที่เราชอบเนี่ยบังเอิญบังเอิญนะครับ แปลกแยกกว่าชาวบ้านเขานะครับทำให้คนที่มีรสนิยมคิดเหมือนเราเนี่ยมีจำนวนน้อย
ค่ะ อืม
แล้วทำให้ไม่สามารถสร้างกำไรได้มากเท่าที่ควร
ค่ะ
เช่นนะครับ เราอยากทำร้านทาเล็บ ฉันชอบทาเล็บฉันก็ลงทุนเลย
อ่า ฉันชอบทาเล็บ อืม
ซื้อเลยซื้อเช่าพื้นที่เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาสีเฉพาะที่ฉันชอบนะ
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่เคยคำนึงว่าคนละแวกแถวนั้นนะครับ มีใครบ้างจำนวนคน market size นะครับ
อืม
กี่มากน้อยที่สามารถเป็นลูกค้าเราได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้นะครับ เราคิดเอาตัวเองเป็นมาตรฐานนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นอาหารสุนัข
อืม
เราบอกว่าเราทำอาหารสุนัขขายนะครับเจาะตลาดล่างนะครับคำว่าตลาดล่างคือตลาดที่ผู้บริโภคเขาซื้ออาหารสุนัขพวกนี้ไปบริจาคนะครับให้กับวัดให้กับหมาจรจัดนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ความจริงลักษณะที่ผู้บริโภคอยากได้ก็คือราคาถูกๆนะนะครับ
อ่า
ปริมาณเยอะๆพอกินได้พอนะครับสุนัขพอกินได้นะครับ
ประมาณเยอะๆ อืมค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่ผู้ประกอบการหลายๆรายก็คือใส่สีเข้าไปนะครับในอาหารสุนัข
อืม ค่ะ
เป็นสีลูกกวาดบ้างอะไรบ้าง
อ่าอืม
การใส่สีเข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นการเพิ่มต้นทุนหรือใช่เหตุ แปลว่าเราชอบให้มันเป็นสีลูกกวาดนะครับดูดีดูมีฐานะแต่ลูกค้าเนี่ยไม่ได้อยากได้แบบนี้
ค่ะ อืม อืม
นี่คือกระบวนการคิดว่าเราคิดไม่เหมือนลูกค้าคิด
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ออกไปขายสินค้าเนี่ยก็มักจะเจ๊งนะครับแล้วก็จะฝืนตลาดไม่ค่อยได้
อืม ค่ะ นั่นก็คือการเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง คิดว่าลูกค้าจะชอบแบบเรา
ใช่ครับ อืม
ไม่หนำซ้ำ ของแปลกยังไม่พอสินค้าแปลกยังไม่พอยังเพิ่มต้นทุนการผลิตให้กับตัวเองด้วย
ใช่
ระยะเวลาในการเจ๊งอาจจะเร็วขึ้น
ใช่ ถูกต้อง
อ่านี่ก็คือความคิดแรก
คือหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าเราคิดเหมือนตลาดก็ไม่มีปัญหานะ
ค่ะ
นะครับ แต่บังเอิญเนี่ยนะครับที่เราคิดไม่เหมือนตลาดเนี่ยจะทำให้มูลค่าการขายนะครับ ยอดขายของเราต่ำกว่าปกติ แทนที่มันจะได้เยอะๆนะครับ
อืม ค่ะอาจารย์ สำหรับแนวคิดแรกที่เป็นความล้มเหลวในเรื่องของการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้วก็คิดแปลกเนี่ย
ครับ
จริงๆการคิดแปลกมันก็ดี
ครับ
ในส่วนของสินค้าบางประเภทถูกต้องไหมคะแต่มันใช้ไม่ได้กับสินค้าทุกประเภท
อ่ามาข้อที่สองนะครับก็คือความแตกต่างของสินค้านะครับเวลาเราจะเลือกว่าสินค้าเราจะแตกต่างจากคนอื่นอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าสินค้าไม่แตกต่างแข่งขันที่ราคา
อืม
นะครับถ้าเราไม่มีความได้เปรียบในเรื่องต้นทุนอย่าแข่งขันด้านราคาเป็นอันขาด
ค่ะ อืม ค่ะ
แม้จะบาดเจ็บเพราะฉะนั้นแปลว่าเราลดราคาคู่แข่งขันก็ลดได้แล้วเขามีความสามารถในการลดราคามากกว่าเราอีกเพราะว่าต้นทุนเขาต่ำกว่าเราเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้จึงจำเป็นต้องมีความแตกต่างเกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ผู้ประกอบการที่ทำสินค้าออกมาก็คือว่าเป็นลักษณะ copy paste นะครับทำเหมือนเหมือนกันนะครับเห็นชาวบ้านชาวช่องเขาทำฉันก็ทำบ้างแต่สุดท้ายการทำเหมือนกันลักษณะแบบนี้มันเข้าไปช่วงปลายของวงจรผลิตภัณฑ์ไปแล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม
แปลว่าชาวบ้านชาวช่องเข้ามากันเต็มแล้ว
ค่ะ
การละครั้งหนึ่งเคยเห็นโรตีบอยไหมนะครับพอโรตีบอยดังปุ๊บเนี่ยชาวบ้านชาวช่องก็เริ่มทำขนมลักษณะแบบนี้มามากขึ้น
อ่า ค่ะ อืมค่ะ
สินค้าแบบนี้มาเร็วแล้วก็ไปเร็วนะครับเราไปเข้าในช่วงท้ายแล้วลักษณะแบบนี้เป็นต้นที่ทำให้มันจะเจ๊ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นการที่มีผลิตภัณฑ์แบบเดียวกันกับโรตีบอยอย่างพวกเอ่อขนมปังต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งที่เขาควรทำก็คือการปรับสูตรหรือเปล่าหรือว่าเจ๊งไปเลยคือยอมให้เจ๊งไปเลย
อืม เพราะกรณีสินค้าเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าสินค้าเราลูกค้าอยากได้อะไร
อืม
แล้วต้องสร้างความแตกต่างให้ถูกต้องนะครับถ้าเมื่อไหร่เราพัฒนาสินค้าแล้วแตกต่างในสิ่งที่ลูกค้าไม่อยากได้
อืม ค่ะ
สุดท้ายเราเนี่ยนะครับต้นทุนเพิ่มฟรี
อืม
เพราะฉะนั้นข้อที่สองผมกำลังจะบอกว่าต้องแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ
ต้องแตกต่างอย่างมีคุณภาพ
นะครับ ใช่นะครับคำว่าคุณภาพคือเป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม อืม
ถ้าเมื่อไหร่แตกต่างไม่ได้เนี่ยนะครับยังเหมือนเราทำข้าวสารนะเมื่อกี้พูดถึงข้าวสารข้าวถุงเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
กรณีถ้าเราทำข้าวสารชาวบ้านก็หอมมะลิเราก็หอมมะลิแล้วมันยังไง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นกรณีหลายๆหลายๆรายนะครับแทนที่จะขายเป็นถุงหนึ่งห้ากิโลนะครับก็เป็นถุงละถุงละร้อยร้อยกรัมเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
หนึ่งหนึ่งขีดเองนะนะครับแต่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพ
อืม อืม
นะครับไว้เลี้ยงลูกเล็กเด็กแดงนะครับที่เพิ่งคลอดออกมาเพิ่งเริ่มหัดทานข้าวได้มีวิตามินค่อนข้างจะสูงเป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบเป็นต่อปริมาณราคาต่อปริมาณกำไรต่อปริมาณเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากๆนี่คือตัวอย่างให้เห็นนะครับแทนที่จะขายเยอะๆก็มาขายน้อยๆนะครับแล้วสร้างความแตกต่างอย่างไข่ไก่แทนที่เราจะขายไข่ฟองหนึ่งสามบาทสองบาทของไข่ไก่ของเรามี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ดีเอช
ค่ะ
เอ นะครับเป็นต้นตอกปุ๊บนะครับมี
อืมค่ะ
ดี เอช เอ กินปุ๊บก็ฉลาดกว่าปกติอย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ อืมซึ่งซึ่งเราก็ต้องแตกต่างอย่างมีคุณภาพแต่ว่าอันนี้ก็ไปเกี่ยวเนื่องกับต้นทุนเหมือนกันว่าโอเคการสร้างความแตกต่างอย่างมีคุณภาพแน่นอนว่าต้นทุนต้องเพิ่มขึ้นซึ่งอันนี้เราก็ต้องอย่างดูอีกทีนึงว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะสร้างความแตกต่างแบบนี้
อืม ครับ อ่า ถ้าแตกต่างที่ดีเนี่ยต้นทุนเพิ่มก็จริงนะครับแต่ราคาขายเพิ่มด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแตกต่างที่ไม่ดีคือต้นทุนเพิ่มขาเดียว
อืมค่ะ
ราคาขายไม่เพิ่มนี่คือแตกต่างที่ไม่ดี
อืม ค่ะ <laughs> อืมจาก
นะครับ
การสร้างความแตกต่างอย่างมีคุณภาพแล้วมีอะไรอีกไปสามข้อแล้ว
ครับ อ่าข้อที่เอ่อข้อที่สามนะครับสู้คู่แข่งขันไม่ได้
ค่ะ อืม
คือเวลาเราทำสินค้าออกมาเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่ากลไกเอ่อทางการตลาดเนี่ยเราขายได้คู่แข่งขันก็ขายไม่ได้คู่แข่งขันขายได้เราก็ขายไม่ได้
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเพิกเฉยว่าคู่แข่งขันเราทำอะไรบ้างทำดีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ อืม
อย่างเช่นเอ่อลูกศิษย์ผมก็ทำสปาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มาถามผมอาจารย์โอ้โหไม่มีคนเข้าเลย
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
ผมถามว่าเคยไปเยี่ยมชมสปาคู่แข่งขันละแวกแถวนั้นไหม
อืม
ว่าทำไมเขาคนเยอะขนาดนี้เขามีดีอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
คือเราเนี่ยเพิกเฉยต่อคู่แข่งขัน เราทำหมู่บ้านจัดสรรขายนะครับเราก็ไม่เคยคิดว่าคู่แข่งขันเนี่ยเราแวกแถวนั้นเนี่ยราคาก็เป็นเท่าไหร่นะครับพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
โปรโมชั่นก็เป็นอย่างไรบ้าง
อืม
เวลาลูกค้าก็ไปซื้อบ้านจัดสรร เป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อหมู่บ้านเดียว ไปดูที่เดียวแล้วซื้อเลย
อืม ค่ะ
เขาก็ต้องดูหลาย ๆ ที่ เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้นะครับต้องเอาข้อมูลมาประกอบว่าเราจะแตกต่างจากคู่แข่งขันอย่างไรบ้าง
อืม ค่ะ อืม
ถ้าสู้ไม่ได้เราก็ไม่ลงทุนนะครับ
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าเราต้องชนะคู่แข่งขันทุกที่ทุกสมรภูมิ
อืม
ทุกกลุ่มลูกค้าไม่จำเป็น
ค่ะเพียงแค่ว่าเราอาจจะเข้าไปทดลองใช้หรือเข้าไปดูก่อนว่าเขาทำยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็มาปรับใช้กับธุรกิจของเรา
อืม ครับถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราสู้คู่แข่งขันไม่ได้หลาย
อืมค่ะ
ๆที่นะครับ
อืม ค่ะ
สุภาษิตฝรั่งเขาบอกว่า if you can beat them join them ก็ไปร่วมกับเขาซะสู้ไม่ได้ก็ไปร่วมกับเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างมีหลาย ๆ โรงพิมพ์นะครับโรงพิมพ์ที่เป็นโรงพิมพ์เล็ก ๆ นะครับสู้โรงพิมพ์ใหญ่
ค่ะ
ๆ ไม่ได้
อืม
ก็จะเริ่มผันตัวมาเป็นพันธมิตรของโรงพิมพ์ใหญ่ ๆ แทน
ค่ะ
เช่นนะครับก็จะรับออเดอร์ด่วนนะครับสินค้าด่วนแทนถ้าเป็นออเดอร์ปกติไม่รับนะ
อา ค่ะ
ถ้า
อืม
โรงพิมพ์ใหญ่ ๆ มีปัญหานะครับขาดจำนวนที่ไม่อยากพิมพ์ก็ส่งให้โรงเล็กเป็นต้น
ค่ะ อา ค่ะ อืมค่ะ
นี่คือการเป็นพันธมิตรซึ่งกันและกัน
ค่ะแน่นอนคุณต้องถอดอคติของคุณออกไปในเรื่องของการเป็นคู่แข่งออกนะ
นะครับ
โอเคคุณต้องยอมรับว่าคุณเป็นรายเล็ก
อืม
คุณสู้เขาไม่ได้ คุณก็ต้องทำอย่างนี้เพื่อให้คุณอยู่รอด
ถูกต้อง
อืม
ถ้าเราสู้ไม่ได้จริงๆ ก็ต้องย้ายนะครับ ย้ายพื้นที่ไปแข่งขันที่อื่น
ค่ะ อืม
ที่เราสามารถสู้ได้
ค่ะ อ่า ไปสี่ข้อแล้วมีอะไรต่อคะอาจารย์
นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราจะดูที่การมีส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ
ผลประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย stakeholder ของกลุ่มต่างๆนะครับ
อืมค่ะ อืม
สาเหตุที่ล้มเหลวส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทต่างๆ ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเป็นเพราะไม่มีความร่วมมือกับซัพพลายเออร์นะครับกับผู้จัดหาจัดสรรวัตถุดิบให้กับเรานะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ดูตัวอย่างสินค้าที่ล้มเหลวเนี่ยนะครับเราคิดว่าเราจะเจริญเติบโตเราจะพัฒนาสินค้าได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
เราไม่เคยคิดถึงซัพพลายเออร์คนที่จะมาช่วยเราในการพัฒนาสินค้านะครับทำให้เราเติบโตไปพร้อมกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ดูตัวอย่างอย่างสีทาบ้านนะครับการพัฒนาสินค้าไม่จำเป็นต้องลงทุนด้วยตัวเราเองก็ได้
ค่ะ อืม
เราก็หาคู่ค้าพันธมิตรของเรามาช่วยพัฒนาสินค้า
ค่ะ
นะครับในการพัฒนาสีทาบ้านให้สามารถเช็ดถูได้ง่ายล้างทำความสะอาดได้ง่ายเป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยใช้ซัพพลายเออร์ที่ นำเสนอตัวส่วนผสมที่ใส่สีทาบ้านนี่แหละมาประกอบกันต้นทุนเราก็ลดลงด้วย
อ่า ค่ะ ค่ะ
เขาก็มียอดขายที่ดีขึ้นเราก็ขายได้ดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มสำคัญ
อืม อืม ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็คือพนักงานเราเอง
อืมค่ะ
นะครับสาเหตุที่ยอดขายไม่ค่อยได้เพิ่มเท่าที่ควรนะครับคือเราไม่ให้ incentive นะครับ
อืม
ผลประโยชน์กับคนที่มีอำนาจคนนักขายนะครับเซลล์ของเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
แปลว่าเขาขายมากก็ได้เท่าเดิมขายน้อยก็ได้เท่าเดิมนะครับสุดท้ายก็ทำน้อยดีกว่า
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องดิ้นรนเยอะขนาดนี้
เพราะก็ได้เท่าเดิม <chuckles> ค่ะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นการให้แรงจูงใจของพนักงานขายนะครับนี่คือกลุ่มคนหนึ่งที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทด้วย
อืม ค่ะ อืมคือเรียกได้ว่าตั้งแต่กระบวนการผลิตนะคะตั้งแต่การผลิตพนักงานเซลล์
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงซัพพลายเออร์ที่ต้องมีการช่วยกันในการทำผลิตภัณฑ์ออกมาชิ้นหนึ่งโอเคสีทาบ้านคุณไม่ได้สักแต่ว่าเอาสีมามาผสมอย่างอื่นก็ไม่ใช่คุณต้องมีส่วนผสมที่ช่วยลดความร้อนป้องกันรังสียู
อืม ครับ อืม ครับ อืม
วี ส่วนผสมพวกนี้เราสามารถดีลกับ chain ของเราได้
ถูกต้อง
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ประการถัดมานะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับการตลาดนะครับต้องสื่อสารรู้เรื่อง
อืม ค่ะ
แปลว่าเราดีนะครับต้องบอกให้ลูกค้ารับรู้นะว่าเราดีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
แล้วเป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีดีหลายๆเรื่องเราจะบอกลูกค้าทุกเรื่องมันก็มีข้อจำกัดเพราะว่าสื่อในโฆษณาเวลาเราจะทำโฆษณาต่างๆเนี่ยหรือจะทำแคมเปญต่างๆเนี่ยเราจะบอกทุกเรื่องลูกค้าก็จำไม่ได้
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ
เราต้องเลือกเลือกนะครับว่าเราจะสื่อสารอะไรให้ลูกค้ารับรู้
ค่ะ อืม
บางทีสื่อสารไม่รู้เรื่องอีกเช่นผงซักฟอกเราไม่มีแคลไซต์
ค่ะ อืม
ไอ้อย่างนี้ครับคือสื่อสารไม่รู้เรื่อง
เออ
ความจริงแล้วเนี่ยผงซักฟอกที่ไม่มีแคลไซต์คือผงซักฟอกที่ไม่มีผงแป้งเวลาซักผ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ผงขาวมันอยู่ในเนื้อผ้า
อืม
นะครับเวลาเรารีดมันจะเป็นจุดขาวๆอันนี้แหละครับนี่คือสื่อสารไม่รู้เรื่องแปลว่าเราใช้ศัพท์ที่เป็นเทคนิคนะครับทางด้านเทคนิคจนเกินไป
อืม อืม เกินไป ค่ะ
แล้วลูกค้าก็เริ่มสับสนว่ามันแปลว่าอะไรพอลูกค้าไม่เข้าใจไม่รับรู้รับทราบว่ามันดีอย่างไรก็ไม่ยินดีจะจ่าย
อืม ค่ะ
ไม่ยินดีจะจ่ายทั้งซื้อและไม่ยินดีจะจ่ายทั้งระดับราคาที่แพงขึ้น
อืม
นี่คือเราไม่รู้ว่ามันดีอย่างไร
ค่ะแปลเรื่องยากให้มันเรื่องง่ายนะคะแล้วก็ทำพยายามทำให้ศัพท์ที่มันยากๆให้คนซื้อเนี่ยเข้าใจเพราะแน่นอนคนซื้อคือคนที่จ่ายตังค์คุณนะ
นะครับ อืม อืม
เออซึ่งการเลือกสื่อสารเนี่ยหนึ่งต้องเลือกสื่อสารในสิ่งที่เป็นจุดเด่นของสินค้าด้วย
ครับ
สิ่งที่บอกถึงที่สิ่งที่ดีที่สุดในตัวสินค้าที่มีด้วยรวมถึงว่าสิ่งที่มีความแตกต่างจากคู่แข่งด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์อืม
ถูกต้องถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกว่าเราดีอย่างไรเนี่ยนะครับหนึ่งต้องสอดคล้องกับจุดแข็งของเรา
ค่ะ อืม
นะครับสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วคู่แข่งขันทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วสิ่งนั้นต้องสอดคล้องกับสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเราไอ้ตัวนี้แหละครับนี่จะเป็นตัวสำคัญที่เราใช้สื่อสารกับลูกค้า
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับทวนใหม่นะครับหนึ่งเป็นจุดแข็งของเราเราทำได้ดีมากๆสองลูกค้าอยากได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สามเป็นจุดอ่อนคู่แข่งขันอันนี้แหละครับนี่เป็นเมสเสจสำคัญข้อความสำคัญนะครับตัวคุณค่าสำคัญที่เราจะใช้เน้นย้ำสื่อสารกับลูกค้าเรา
ค่ะ อืม อือืม
เพื่อให้ลูกค้ารับรู้ว่าเราดีอย่างไร
ค่ะ
แปลว่าลูกค้าเรากำลังจะบอกลูกค้าว่าอย่าไปซื้อคู่แข่งขันเลยมาซื้อฉันเถอะในเมื่อฉันก็มีเหมือนเหมือนกับคู่แข่งขันดังต่อไปนี้
อืม อืม ค่ะ
แล้วฉันยังมีความแตกต่างดังต่อไปนี้ด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยนะครับต้องสื่อสารให้รู้เรื่องนะครับแปลว่าแต่ละกลุ่มคนจะมีการสื่อสารที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นแม้แต่พรรคการเมืองนะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
สื่อสารง่ายๆสามสิบบาทรักษาทุกโรคจบ
อืม จบ
รู้เรื่อง
รู้เรื่องอืม
รู้เรื่อง แทนที่เราจะสื่อสารข้อความยาวเชียวพูดโอ้โหสามบรรทัดเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าเกษตรกรชาวบ้านสั้นกระชับได้ใจความชัดเจน
ค่ะ อืมอืม อืมแน่นอนว่าการสื่อสารที่ง่ายๆ
นะครับ
คุณจะสามารถสื่อสารจากคนที่เข้าใจยากที่สุด
อืม
ดีที่สุด
ครับ
อืม อ่า มาจากการสื่อสารที่ไม่รู้เรื่องต้องสื่อสารให้รู้เรื่องแล้ว
ครับ
ในเรื่องของการตั้งราคาก็มีความสำคัญเหมือนกัน
ถูกต้องนะครับเรื่องสุดท้ายคือการตั้งราคาส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยได้กำไรเท่าที่ควรคือตั้งราคาผิด
อืม อืมค่ะ
นะครับแปลว่าราคามันจะมีผิดอยู่สองประเภท
ค่ะ
ผิดคือต่ำไปกับผิดสูงไปนะครับผิดต่ำไปคือความสามารถในการทำกำไรควรจะได้มากกว่านี้แต่กลับไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอตั้งต่ำไปปุ๊บเนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์ว่าลูกค้าจะซื้อมากกว่าปกติ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยควรจะได้กำไรมากกว่านี้
อืม
แต่กลับไม่ได้
อืม
อีกแบบหนึ่งคือตั้งราคาสูงเกินไป
ค่ะ
พอตั้งราคาสูงเกินไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือจำนวนปริมาณการขายนะครับแทนที่จะได้มากตามปกติก็กลับหดน้อยลง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับพอหดน้อยลงปุ๊บเนี่ยทำให้โดยภาพรวมกำไรน้อย
อืมค่ะ
นะครับพอราคาสูงปุ๊บลูกค้าบางกลุ่มไม่ซื้อเลย
ค่ะ
สูงเกินช่วงที่เขายอมรับได้
อืม ซึ่งนี่ก็ถือเป็น เจ็ด ความล้มเหลวทางการตลาดที่คุณควรจะต้องรู้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าหรือว่าผู้ซื้อ คุณก็ต้องรู้ว่าจุดแข็งจุดอ่อนของสินค้าของคุณเป็นอย่างไร แล้วก็พยายามปรับปรุงสินค้าของคุณให้ดีขึ้นด้วยค่ะ ช่วงนี้จะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิทยาจารุพงษ์โสพลค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดมธรรมศาสตร์ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ